กินไปเรื่อยๆลูก มีหมามาจะใกล้ไม่ได้เนี่ยมันระแวงมัน กินไปหวานๆแค่ยาขนมกี้เนี่ย หวานเจี๊ยบนั่นนะจ๋อเนาะ องุ่นเอาไว้ตั้งแต่วันออกพรรษาโยม องุ่น ไว้พวงเอาไว้เยอะอยู่โยม ลำไย กินลูกเกียนอ่า เมื่อวานเธอไปเที่ยวนะเที่ยวได้มาจ๋อ เมื่อวานทั้งวัน เออไปเที่ยวไหนลูก ออกพรรษาเที่ยวเล่นเนาะออกพรรษาแล้วเนาะเออ ไปเปิดลูกเปิดตาซะหน่อยข้างนอก เดี๋ยวบอกว่าเที่ยวก่อน กลับมาแต่เช้าโยมเช้ากลับมาประมาณหนึ่งโมงกว่า ก็กลับมานะ นั่งรอ ไม่ปอกเปลือกด้วยเออเก่งว่าจ๋อเนี่ยปอกเปลือกเนาะ เออ ปอกเปลือกก่อนกินนะจ๋อ โอ้เสียงยำมันจับจับจับ หวานไหมจ๋อองุ่นลูกโตโต อืมไปแล้วไปไหนน้อยเนาะ โอ้ยที่เรา
กินเสร็จแล้วนั่งพัก ปะคะ
ทุกคนทุกคนนะ
ปิดห้อง
ได้จ๋อไหมฮะ
ปิดประตูห้องมันอ่ะ เดี๋ยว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  ปิดต้นประตูห้อง
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วการตัดให้ไปกันนะ เป็นอะไรเนี่ย ลงไปแล้ว
เรียบร้อยฮะขนมขนม เอาห้องผมเรียบร้อยเลยนั่นนั่น ไอ้จ๋อ มาจ๋อมา
เดี๋ยวก่อนญาติโยม จะจ๋อเข้าไปในห้อง ของเนนเนี่ยโยมห้องเนน จะได้นมมากองหนึ่งโยมเนี่ย นั่งดูดอยู่เนี่ยโยม จะจ๋อเข้าเราเข้าห้องเนน เด็กมาก็เมื่อนมเนนเอานมเนนมาแล้วหนึ่งกล่อง
เรียบร้อย
เออ
เสร็จแล้ว
เนี่ยจะปิดห้องเนนไม่อยู่ เนี่ยก็ได้มากะเล่นนี่แหละโยม ดูดกินนี่แหละ พอเสร็จถ้วยเขาไปกินโยมเขายก ยก
กล่อง
นมหกหมดโยมเขาเลียว
ยกกล่อง
เสร็จถ้วยไม่ได้เขายกเหมือนเดิมโยม
เขากินแต่ในกล่อง
จะกินอย่างนี้เนี่ย ก็ห้องเนนโยมเนี่ยห้องเนน เดินนมมาออกมากองหนึ่งโยมเนี่ยนั่งดูดนี่นะ เสียบอจอละ
เรียบร้อยเลยห้องผม
หวานบ่อิ่มแล้วเนาะบ่นี่เนาะ อิ่มแล้ว อย่าบนนอน จะก้อน รอบบ่าย นี่สี่โมงจะห้าโมงแล้วโยม เนี่ยทีนี้ก็นู่นน่ะ
อืมไปแล้ว
เย็นโยมมาอีกโยม ไปแล้วตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ไปแล้วตัวน้อย ไหนลูกไปไหน ไหนลูกไป เอาลูกพี่ไป ห้องพี่อ้นเลิกไป ห้องพี่อ้นเลิกไป เก็บของเลิกเก็บของ
ขนมมาอยู่เรียบร้อยเลยลืมเก็บ
แม่กินลูกเลี้ยง
เออสวยแล้วผมลืมเก็บขนม
เก็บของแล้ว กินเลยก็ได้กินของเดียวก็ไปแล้ว
อ้าว ไม่นะจ๋อ
ยกเอาไว้
อย่าทำอย่างนั้น อย่าเก๊ะ